สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวทะเลไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ ก็คือทะเลหาดน้ำใสนะคะ ที่อยู่ในเขตของค่ายทหารในย่านสัตหีบ เราต้องขับรถเข้าไปในค่ายก่อนนะคะ แล้วแลกบัตรเข้าไปจนถึงเครื่องบิน แล้วให้เลี้ยวเข้าไป เมื่อเข้าไปแล้วสามารถขับรถไปสุดปลายทางก็จะถึงทะเลได้เลยนะคะ เราจะมีค่าบำรุงหาดคนละ 15 บาทนะคะ ส่วนเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้าไปฟรีเพราะว่ามีพี่ที่รู้จักกัน แล้วก็จะมีราคาเช่าเสื่อนะคะ ตัวละ 30 บาท เก้าอี้ชายหาด 40 บาท แล้วก็โต๊ะเล็ก 100 บาทนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าเรามีเสื่อไปเองเราก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ มีร้านค้าอาหารมากมายเลย แล้วสำหรับใครที่อยากดำน้ำดูปะการังนะคะ ราคาสำหรับผู้ใหญ่ 250 บาท เด็ก 100 บาท ส่วนเราขอไปนั่งเรือชมวิวตามธรรมชาติดีกว่าเนาะ แล้วก็แบบให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ย นั่งบนเรือ เรือก็จะสามารถ พี่ๆทหารเขาก็จะพาเราขี่เรือไปตรงกลางทะเลนะคะ ไปดูวิวรอบๆเกาะนะคะ สวยงามมาก น้ำใส น้ำลึก ลมแรงมาก เป็นอะไรที่แบบว่าฮิตใจมากเลยนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะ เราจะมีห้องน้ำให้บริการในราคาค่าเข้า 5 บาทนะคะ น้ำใสมาก นี่อันนี้คือเพื่อนๆเขาดำน้ำดูปะการัง เราก็จะนั่งให้กำลังใจอยู่บนเรือนะคะ ขนาดมองด้วยตาเปล่ายังเห็นแบบชัดๆเลย แล้วคนดำน้ำดูปะการังจะสวยขนาดไหนเนาะ ในทะเลก็จะมีพวกหอยเม่น น้องปลานีโม่อะไรแบบนี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเราจะพาไปเที่ยวใหม่นะคะ